ทำความเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลุมอากาศ ต้องไปดูก่อนว่าหลักการการทำการบินของเครื่องบินเนี่ยมันอยู่ที่ปีก ซึ่งมันเป็นเรื่องของแรงยกใต้ปีกนะครับกับความหนาแน่นของอากาศที่มันเท่ากัน เมื่อเท่ากันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะบินแบบ smooth ฟรีไม่มีอะไร แต่ พอมันไม่เท่ากันเนี่ย นะ ความหนาแน่นของอากาศที่มันไม่เท่ากัน มันก็จะทำให้เครื่องบินกระโยกกระเยกคล้ายกับเวลาเราขับรถแล้วมันตกหลุมตกบ่อมันก็ทำให้ปีกสองฝั่งไม่เท่ากันนึกออกไหมก็โยกกระเยกไปตกฟลุปลงไป ซึ่ง ไอภาวะของความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันเนี่ยก็เกิดจากความแปรปรวนทางภูมิอากาศต่างๆอุณหภูมิต่างๆก็เลยจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สังเกตดูนะครับว่า บางทีมีพายุอะไร เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็จะเกิดขึ้น ทีนี้เวลาโดยสารเครื่องบินให้ปลอดภัยนะครับ ให้สังเกตที่จุดด้านบน นะมันจะมีไฟที่เป็นคาดและเข็มขัด ถ้าไฟตรงเนี้ยมันขึ้นอย่าเพิ่งลุกไปเข้าห้องน้ำนั่งจนกว่าไฟตรงนั้นจะดับลงกลั้นไว้ก่อนนะครับ ในระยะทางการเดินทางไฟที่บินนานๆเนี่ย แน่นอนครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คาดเข็มขัดตลอดการเดินทางแม้ว่าไฟจะดับแล้วก็ตาม นึกออกปะ เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุตอนไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้น รัดเข็มขัดในระหว่างโดยสารเครื่องบินดีที่สุดครับ แล้วก็ให้มันแน่นหน่อยนะบางคนแบบโอ้โหโคลกสลวมเลยเวลาเกิดอะไรขึ้นมามันก็ ประสิทธิภาพของการป้องกันเราอะก็ไม่เต็มที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเราไม่ต้องไปเจอกับตัวแต่ก็คือ อย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็สอนว่าถ้าเราโดยสารเครื่องบินไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอย่าประมาทนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ตลอดเวลา